กรมอุตุนิยมวิทยาดำเนินงานให้บริการข้อมูลและข่าวสารอุตุนิยมวิทยาเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน โดยการตรวจ เฝ้าระวัง ติดตามรายงานสภาวะอากาศและปรากฏการณ์ธรรมชาติ พยากรณ์อากาศ และเตือนภัยที่เกิดจากธรรมชาติ โดยให้บริการข้อมูลสำคัญ2ประเภท คือ ลักษณะอากาศในช่วงเวลาปัจจุบัน หรือสภาวะอากาศ Weather และลักษณะอากาศที่ครอบคลุมระยะเวลายาว หรือภูมิอากาศ Climate ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีพของประชาชน และการปฏิบัติงานของกลุ่มอาชีพต่างๆ การพยากรณ์อากาศและเตือนภัยที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ Weather Forecast จะช่วยให้ผู้ทราบข่าวสามารถเตรียมความพร้อมได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ ยิ่งถ้าเกิดสภาวะอากาศรุนแรง เช่น อุทกภัย วาตภัย ฝนฟ้าคะนอง หมอกหนา ก็ยิ่งต้องติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยในการเฝ้าระวังและป้องกันภัย เป็นส่วนสำคัญในการช่วยลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน ข้อมูลสภาวะอากาศมีความจำเป็นสำหรับหลายกิจกรรม อาทิ การคมนาคม โดยเฉพาะความปลอดภัยในการบินและการเดินเรือ ซึ่งต้องใช้ข้อมูลสภาวะอากาศตลอดเวลา ความแปรปรวนของสภาวะอากาศอาจหมายถึงการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินมหาศาล หรือแม้กระทั่งความสำคัญทางด้านการเกษตร เช่น การทำนา ทำไร่ ทำสวน ปลูกป่า ปศุสัตว์ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ประมงชายฝั่ง ซึ่งส่วนใหญ่เปิดโล่งอยู่กลางแจ้ง ต่างก็เสี่ยงกับสภาวะอากาศที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อพืชหรือสัตว์ เช่น หนาวตายหรือแล้งตาย หรือผลกระทบทางอ้อมที่ทำให้ผลผลิตลดลง เช่น การระบาดของสัตว์และโรคที่เป็นศัตรูต่อพืชและสัตว์ ข้อมูลอากาศยังมีความสำคัญต่อความสำเร็จในการประกอบการแทบทุกสาขา เช่น การก่อสร้าง ยุทธการทหาร ท่องเที่ยว กีฬา พลังงาน และอีกมากมาย กรมอุตุนิยมวิทยายังมีหน้าที่ในการวิเคราะห์สถิติภูมิอากาศ เพื่อช่วยประกอบการตัดสินใจก่อนการดำเนินงานต่างๆ ในการเลือก บริเวณที่มีภูมิอากาศเหมาะสม ช่วงที่มีภูมิอากาศเหมาะสม คุณลักษณะงานหรือสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับภูมิอากาศในท้องถิ่น และวิธีการดัดแปลงสภาพภูมิอากาศ กรมอุตุนิยมวิทยาจึงมีบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่ช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และสามารถประยุกต์ใช้เพื่อเสริมประสิทธิภาพ ในการประกอบการสาขาต่างๆได้เป็นอย่างดี